สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับแสงอีกแล้วนะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะคะ ลมก็แรงเหมือนเดิมนะ เมื่อเมื่อวานซืนนะคะ ที่แสงมาสายเออที่แสงมาถ่ายเนาะก็ มาดูหอยกันนะคะ วันนี้ก็จะมาทำการตักหอยกันนะคะมีทั้งหอยทั้งผักบุ้งนะคะ เดี๋ยวแสงจะให้ดูนะคะนี่ เอ่อนู่นไกลๆเห็นไหม แม่แสงกำลัง เอาเอ่อคาดมือนะคะ ตักผักบุ้งมา เอากับกับที่เดิมเนาะ อาวุธแสงนะคะ ไม่ใช่คาดมือแต่เป็น เออเขาเรียกกระชอนใช่ไหม ตะแกรง กระชอนอะไรสักอย่างผูกติดกับไม้ไผ่นะคะ กับตะกร้าแค่นี้เอง นะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นหอยที่เอ่อแสงทำการช้อนมานะคะ ได้เป็นหนึ่งตะกร้าแล้วนะนี่ เออนี่ค่ะตัวเท่านี้เนาะ ก็ประมาณนี้คือเยอะมากเยอะแบบมากๆนะคะนึกว่าเลี้ยงนะ ไม่ใช่หอยเลี้ยงเนาะ เดี๋ยวแสงจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูเอ่อ ที่ ผักบุ้งนะคะกับหอยที่ ทำไว้ได้นิดหน่อยแล้วนะนิดหน่อยจริงๆเพราะว่ามันเยอะนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะอันนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นหอยสองตะกร้าเนาะมีหอยเชอรี่สีทองด้วยเดี๋ยวแสงจะให้ดูนะอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ ในนี้มีด้วยนะคะ แต่ว่า มันเยอะ เยอะมากๆเลยดูสิ เนี่ยกำลังแบบว่า กำลังขยับขยายหาที่หนีกันอยู่นะ นี่ เห็นไหมนี่คือหอยกับผักบุ้งทั้งนั้นเลยค่ะ นี่หอยกับผักบุ้ง หอยกับผักบุ้ง หอยกับผักบุ้ง อันนี้แม่กำลัง ทำการ ตัก ใช้กันมือตักขึ้นมานะคะ ได้หลายกองเลย แถบนี้จะเป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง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 นะคะนี่นะคะนี่ก็เป็น เอ่อสภาพนะคะหลังจากที่ เอ่อ แม่แสงแสงและจ๋านะคะช่วยกันสาง เอ่อ ผักบุ้งนะคะแล้วก็หอยเชอรี่นะคะขึ้นมานะ ตอนนี้ก็เบาลงมากๆเลยนะ นี่ก็ เป็นรอให้ลมตีเข้าฝั่งก่อนนะคะ นี่เหมือนพูดเหมือนทะเลเลยเนาะ <laughs> เหมือนทะเลจริงๆนะเนี่ย นี่ แสงใส่กางเกงเลย แบบเหมือนทะเลเลย เหมือนอยู่ในทะเลนะคะนี่อันนี้ก็เดี๋ยวก็มาตักได้นะคะหอยเห็นไหม ดุกดุกดุกนะนะ แสงจะพาเดินไปดูคือมันเยอะมากนะผักบุ้งไม่มีใบเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะคะ ผักบุ้งไม่มีใบเลยเนาะเพราะว่าหอยเนี่ยมันกินแบบโอ้โห แสงเคยเลี้ยงหอยเชอรี่มาอยู่พักหนึ่งนะคะคือ ให้เอ่อ ไอผักนะคะ ไอคะน้าชายาเนาะเต็มเลยนะคะเต็มวงเลย ตื่นเช้ามาคือเหลือแค่ก้านนะคะ เขากินแบบ กินโอ้โหกินเก่งมากกินแบบกินดุมากนะคะ นี่อันนี้คือหอยกองใหญ่ อันนี้คือหอยกองใหญ่ นะคะที่ แสงได้ทำการตักไว้ เนาะถ้าเพื่อนๆนะคะ เอ่อแถบภาคกลางเนี่ยคือเขาไม่ค่อยกินหอยเชอรี่กันนะคะ เพราะว่า มัน มันเหม็นอะมันมีกลิ่นอะนะคะเขาได้กลิ่นยังไงกลิ่นคาวปะ คือแสงไม่กินนะแต่คนที่บ้านเขาก็กินนานๆกินทีเนาะหอยเชอรี่เนี่ย สำหรับ เอ่อคนไหนนะคะ ที่ เลี้ยงเป็ดนะคะหอยเชอรี่เนี่ยจะเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรเหมือนเร่งไข่แหละคือแบบ เมื่อก่อนอะบ้านแสงเลี้ยงเป็ดนะคะ คือให้หอยเชอรี่อะตัวประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวนะ เนี่ย เดี๋ยวนะนี่ นี่ประมาณนี้นะคะตัวประมาณนี้คือเขากินแบบกินเกือบหมดนะคะแล้วไข่เนี่ยหอยที่ได้กินเออไม่ใช่หอย เป็ดนะคะที่ได้กินเอ่อหอยเชอรี่เนี่ย ไข่เขาจะใบใหญ่มากๆเลยนะคะแบบใหญ่มากๆโดยธรรมชาตินะไม่ต้องให้อาหารเพิ่มเติมอะไรเลยนะคะแค่หอยเชอรี่เนี่ยไข่เขาจะใหญ่มากๆนะคะถ้าตัวใหญ่หน่อยนะก็ต้องทุบเปลือกให้แตกนะคะแล้วก็เหมือนสับๆให้เขานิดหน่อยนะคะแล้วก็กินถ้าตัวเท่านี้เนี่ยเนี่ย เขากินเลยนะคะกินแบบกินเลยเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคนนี่คือหอยเชอรี่ที่ เอ่อเยอะมากๆนะคะ ยังไม่หมดนะ แม่กำลังตักมานะคะ นี่ใส่กระสอบนะ ที่ทิ้งก็เยอะ ที่อยู่ในนาก็เยอะ เยอะมากๆนะคะ นี่ก็ยังยังมีอยู่ แต่ บอกจริงเลย น่าเลี้ยงเป็ด <laughs>